แล้วกูจะดู stream ยังไงเนี่ยไอ้สัส ลองชี้สิ โอ้กูติดตามใครไว้เต็ม YouTube เนี่ย
ดีฮะ สวัสดีครับสวัสดีคนดูในแอปม่วง ทักทายหน่อยสิแอปม่วง
เฮ้ยเฮีย
เช็คชื่อครับมาแล้วสวัสดีครับ for you สวัสดีครับพี่นิฮาร์ด
วันบิดอก
สวัสดีครับพี่ชุนโดมแกล้งคิงอะโดมไม่ได้แกล้งคิงโดมแกล้งเพื่อนอีกคนแต่ว่า TikTok อะมันแบนอะ โดมงงเหมือนกันนะอยู่ดีแม่งแบนเลยอาทิตย์หนึ่งอะ ปวดแขนมากวันนี้ทุกคนครับ ผมปวดแขนมาก เฮียกรามจะขึ้นสวัสดีครับคุณซีนโย่เดี๋ยวฮะ เฮียกรามจะขึ้นของจริงนะทุกคนกรามไกลงอกแล้ว แต่วันนี้เราจะสู้ต่อนะครับเพื่อให้กล้ามเรามันงอกออกมา การที่จะให้กล้ามเรามันงอกออกมานั้น อันยองครับอันยอง อันยองครับบีมุ แล้วขอบคุณคุณออมครับขอบคุณครับพี่ครับเมื่อวานลืมมาดูไม่เป็นไรครับผมดูวันนี้แหละครับผม โปสู้ๆของพระพี่ เรื่องงานเหรอฮะ ลำบึกเลยวันนี้ กล้ามออกไปเล่นบาสต่อ อันนี้น่าสนใจนะ พี่ชายดีครับสวัสดีครับน้องเบน แหมวันนี้น้องเบนเป็นหน้าแมวนะที่รัก เฮ้ยคุณฟินฟิน ครับที่รัก กินข้าวยังครับ กินข้าวยังกินข้าวยังครับทุกคน ชาวิปสวัสดีฮะสวัสดีชาวิป อืม donate มา20 บาทครับจากคุณ ซีนนะ2 ทีนะเริ่มมาแล้วก็เป็นพื้นแล้ว2 ที <laughs> เริ่มมาก็ได้กล้ามแล้วครับทุกคนแป๊บนึง ขอวิดพื้นก่อน หยุดสาวที่โอเคฮะ โอเคครับทุกคนเริ่มมาการที่เราจะเป็นนักกล้ามได้นะเราต้องมีพื้นก่อนโอ้ยเฮียสะดุด เกือบไม่ได้เป็นนักกล้ามแล้ว เกือบได้เข้าโรงพยาบาลแทน โอเคฮะจะวิดไหวไหมครับวันนี้ โอ้ย เออ ไป 1 2ได้อยู่ ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่ดูดิกล้ามเริ่มมาแล้ว100ต้องมาแล้วโอ้ รู้สึกว่ามีกล้ามจริงนะตั้งแต่ทำคอนเทนต์นี้นะรู้สึกว่าตัวตึงทั้งตัวเลยตอนนี้เมื่อวานน่ะรวมๆแล้ว300กว่าทีอะรวมซิทอัพวิดพื้นอะ300ได้ กล้ามใหญ่จะ สวัสดีครับป้อป้าสวัสดีฮะ สวัสดีฮะสวัสดีฮะ กินข้าวยังครับ ขอท่าหน่อยครับ มีแต่คนแกล้ง เอาท่าให้น้องเบนเลย อ๋อ ที่รักมา200โอ้ โอ
นะสวัสดี้ฮะ
โอ้ กล้าม โอ้ที่รัก
ขอท่าหน่อยครับ
โอ้ที่รักโอเคครับคุณฟินนะครับ
เอาท่าให้น้องเบนเลย
200จากคุณฟินนะครับ ที่รักจากคุณฟินนะครับผมตอนนี้ ไม่ใช่100แล้ว for you ตอนนี้ 220 ทีนะ
อ๋อ ที่รักมา 200โอ
เริ่มมาก็ 20 ที
้ โอ
22 ทีแล้วรวมแล้ววันนี้ทั้งเหนื่อยทั้งตัวเลยนะครับคุณฟ้า
้ โอ้ กล้าม
โอ้ที่รักหน่อยครับโอ้ที่รัก
ขอบคุณน้องเบนนะครับขอบคุณกุหลาบขอบคุณไอศกรีมจากแล้วก็จีจีจากน้องเบนนะฮะ
โอเคครับคุณฟินนะครับน้องเบนนะฮะ 200จากคุณฟินนะครับ
เดี๋ยวพี่ขอไปพื้นก่อน20 ที20 ที
ที่รักจากคุณฟินนะครับผมตอนนี้
จากคุณฟินเหมือนเดิม
ไม่ใช่100แล้ว for you ตอนนี้ 220 ทีนะ
อ๋อ ที่รักมา 200โอ
เริ่มมาก็ 20 ที
้ไม่ไหวขอติดตามนะโอ
22 ทีแล้วรวมแล้ววันนี้ทั้งเหนื่อยทั้งตัวเลยนะครับคุณฟ้า
้ ย่าโอ้ กล้าม
โอ้ขอบคุณน้องเบนนะครับขอบคุณกุหลาบขอบคุณไอศกรีมจากแล้วก็จีจีจากน้องเบนนะฮะ200จากคุณฟินนะครับ
โอ้ เริ่มมาได้ออกกำลังกายแล้วคุณฟินนะครับ เดี๋ยวพี่ขอไปพื้นก่อน20 ที
สบายมากที่รักจากคุณฟินนะครับผมตอนนี้
20 ที จากคุณฟินเหมือนเดิม
ไม่ใช่100แล้ว for you ตอนนี้ 220 ทีนะ
อ๋อ ที่รักมา 200โอ
เริ่มมาก็ 20 ที
้ไม่ไหวขอติดตามโอ้
22 ทีแล้วรวมแล้ววันนี้ทั้งเหนื่อยทั้งตัวเลยนะครับคุณฟ้า
5 6 7 8 9
โอ้ขอบคุณน้องเบนนะครับ
11 12 13 14 15 16 17 8 19 20
โอ้ เริ่มมาก็20แล้วนะทุกคน22 ทีแล้ว เริ่มมา ก็22 ที เปิดมา20เปิดมาก็เป็น20 ทีไปแล้ว ฝีมือนักกล้ามได้ฮะ
ทุกคนครับผมจะจีมานะเจอผมในแอปแดงนะครับผม
โดน คนอื่นเขาออกกำลังกายแล้วเท่ากับได้กล้าม
ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับทุกคนลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะ
เรา donate แล้วเท่ากับได้กล้ามนะครับทุกคน
วันนี้เจอกันผมแอปแดงนะครับผม
ไม่ใช่ออกกำลังกาย
TikTok โดนแบนครับ
ขึ้นสุดลงสุดหน่อยได้ไหมครับสุดหล่อโอ้โหไอเบส
แอปแดง ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ
กูตายพอดี
ทุกคนครับผม
วันนี้จะรับมึงแน่ๆพี่โดมพี่ก็ว่างั้นเนี่ยเดี๋ยวได้รถไปรอที่ฟาร์มเฟสหนึ่งพี่ชุนไปรับไปก่อนเหรอนะฟาร์มเฟสหนึ่งอ่ะ
แอปแดงนะครับ อยู่หน้าโปรไฟล์ ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะ ทุกคนครับผมจะตีแล้วนะเจอผมในแอปแดงนะครับผมลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับทุกคนลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะโดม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 
<laughs> โอ้ ขอบคุณครับผม คนอื่น เขาไอ้นี่นะออกกำลังกายได้กล้ามนะแต่เรา donate ได้กล้ามนะทุกคน
โดมโดมโดม
ทุกกล้ามของผมคือทุกการ donate ของทุกคนนะครับตอนนี้
โดมโดมโดม
เป็นคอนเทนต์ไปแล้ว
โดม
น้ำขอบคุณฮะมีฮะ อยากเห็นวิทย์1,000ตายปวดตัวปวดจริง รู้สึกซ้อมบาสอีกครั้งอ่ะ
โดมโดม
มันได้ซ้อมบาสอีกครั้งอ่ะมาแล้วเปลี่ยนโปรมาไหนพี่ขอเบิ่งหน่อย เอ้ยหน้าพี่นี่มันหล่อจริงๆนะ แบบเป็นชาอูหลงได้อยู่นะ เฮ้ยหน้าเราก็เหมือนชาอูหลงนะทุกคน แล้วจะเป็นไหนล่ะเฮ้ยเห็นพันแต่ผ่านดาวเลยดาว ไม่บอกหรอก
มาแล้วเปลี่ยนโปรมาไหนที่ขอเบิ่งเลย
โปรน้องเบนก็เท่เสมอนะครับผม
เป็นชาอูหลงได้อยู่นะ
เพื่อนเรียกเมื่อกี้
นี่หน้าก็เหมือนชาอูหลงแล้วทุกคน
อ้าวเพื่อนเรียกเหรอ ฮัลโหล
โดม
ว่า
กูขึ้นใน YouTube แล้วมึงไปดูลิงก์หน่อยดิว่าภาพมันเป็นไงวะเพื่อนภาพมันชัดปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมึงส่งมาไหนอะ
ในแชทส่วนตัวดิดๆอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ยปวดเลยอะทุกคน ขอบคุณคุณซีกับคุณปินนะครับที่โดกล้ามผมมาตั้งแต่เพิ่งเปิดไลฟ์นะ โดเนทกล้ามมาให้นะครับขอบคุณมากครับผม ทุกคนน่าจะเป็นห่วงสุขภาพผมนะแบบว่าอยากให้ผมมีกล้ามนะ
ไม่มันมีเสียงอะไรด้วย
อ้าวคุณ30 บาทจากคุณซีนะครับเราก็จะได้กล้ามอีก3 ทีแล้วทุกคนตอนนี้ นะครับติดต่อจริงด้วยงอนอยู่ <laughs> ถ้าไปกระตุกก็ดูในแอปเมื่อไหร่พออยู่ โอเคครับอีก3 ทีจากคุณซีนะ
เสียงน้อยอ่ะ
แป๊บนึงจริงเดี๋ยวเข้าไปดูนะ3 ทีจากคุณซีนะครับผมการสร้างกล้ามผมวันนี้ ต้องยืดนะ ออกกำลังกาย เยอะ
ได้ยินผมไหม
ขออนุญาตยืดเส้นก่อนนะ โอ้ยเมื่อย3 ที 1 2 3 คือตอนนี้เราปวดจากเมื่อวานอยู่นะทุกคน เดี๋ยว แขนดังกรอก <laughs> โอ้ย เดี๋ยวถ้าผ่านไปสักอาทิตย์เดี๋ยวอัปเดตในจีนะว่า กล้ามที่คน donate มามันได้กล้ามประมาณไหนนะครับทุกคนโอเคปะ
ทุกคน
ทุกคนที่ donate นะกล้ามมานะ
ไม่มีเสียง noise ว่ะ
อีกสักรอบไหมคะจัดมาครับที่รักจัดมาเลย จัดมาค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้าสวัสดีฮะ พ่อแอมม่วงเหรอฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่มา donate กล้ามให้ผมนะ สงสาร อะไรฮะ
โลโล test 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 test
ดีใจนะที่คน donate มานะเพราะว่าเราจะได้ออกกำลังกายด้วยนะได้กล้ามด้วย กล้องสูงขึ้นนะเปล่าไม่นะเท่าโดมว่าเท่าเดิมนะ ไม่ได้ขยับเลย ในเวลาเล่นมุกมุกเริ่มมาแล้วจาก for you
จบแล้ว
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ เฮ้ยคุณฟิน500ครับทุกคนนั่นเพิ่งเริ่มไลฟ์มาโดนไป50ทีแล้วโอ้กล้ามโอ้ ดูได้คุณฟิน500เริ่มมา50ทีแล้ว โอ้ โอ้ ผมไม่นะ เขาจัดมาที่รักเขาจัดมาจริงว่ะทุกคน คุณฟินรวยมากโดนสลบ เริ่มต้นก็ warm เลย เริ่มต้นคือแขนค่อยแล้วทุกคนโดมได้กล้ามจริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นๆนะโดมได้กล้ามจริงนะเนี่ยตอนนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่ donate กล้ามมาให้นะครับผม โอ้โห donate กล้าม500จาก คุณฟิน คุณฟินอยากให้โดมมีกล้ามใช่ไหมเดี๋ยว1 วัน1 อาทิตย์เดี๋ยวโดมอัปเดตกล้ามโดมเลยไม่ต้อง1 อาทิตย์ตั้งแต่3 วันกล้ามก็ขึ้นแล้วมั้งเนี่ยรีบขนาดนี้50 ที50 ทีไอ้เหี้ย ถ้าเกิด50 ทีไม่ไหวโดมขอวิดพื้นเอ้ยขอ sit up ปนๆนะ เดี๋ยวดึกๆมาใหม่นะขอวิดพื้นก่อนได้ครับ23 warm แขนก่อนเล่นเกมจริงฮะ ถูกต้องเลยฮะ ต้อง ปักหมุดไว้แล้วไหม นี่หมุดชื่อคุณฟินอยู่นี่ชื่อคุณฟินอยู่นี่เลยเนี่ย คุณฟินเนี่ยโอ้โห donate มาแบบ ดุมาก
S
ครับที่รัก
Noise ช้า
ไอ้ย่อ
แล้วก็หาครับพอดีของผม
sit up 50 ทีนะครับ
Setting ครับ ส่วนแรก ไปที่ Setting เสร็จเราเลื่อนหาครับพอดีของผมมาตั้งภาษาอังกฤษเอาไว้ ทุกคนเลื่อนมาที่ตัวที่ 4 นะครับ Audio เลือกมาที่ Audio เสร็จแล้วมองไปตัวแรกที่
3
Sample Rate
7 8
Sample Rate ตัวเนี้ยผมแนะนำให้ทุกคนตั้งเป็นที่
5
44.1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ
7 18 9
แล้วก็ Channel